สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก
เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุคทองของแอนิเมชันอเมริกัน กับการ์ตูนที่ทุกคนต้องเคยได้ยินชื่อ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Looney Tunes ย้อนกลับไปในปี 1930 Looney Tunes เริ่มต้นขึ้นภายใต้การผลิตของ Leon Schneizinger กับ 2 นักแอนิเมชัน Rudolf Ising และ Hugh Harman ที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการ์ตูนสั้นที่ใช้เพลงจากค่ายเพลงของ Warner Brothers ในตอนแรก Looney Tunes เริ่มต้นด้วยการนำเพลงมาสร้างเป็นการ์ตูนสั้น โดยตัวละครแรกที่ออกมาในตอนนั้นก็คือ Bosko ตัวละครที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้ การ์ตูนที่เรารู้จักกันในตอนนี้ ยังไม่มีตัวละครที่เป็นน่าจดจำมากนัก แต่ Bosko ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ที่นำไปสู่การเปิดตัวละครของตัวละครอื่น ๆ ในอนาคต ในช่วงปี 1933 จนถึงปี 1936 หลังจากฮาร์แมนและไอซิงลาออกจาก Warner Brothers ในปี 1933 ตัวละครของพวกเขาก็ถูกพาตัวไปด้วย แต่ Looney Tunes ก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยที่มีตัวละครบัดดี้เป็นตัวละครหลักในช่วงเวลานั้น ในช่วงนี้ Tex Avery Friz Freleng และ Bob Clampett เริ่มเข้ามาทำงานให้กับสตูดิโอ และกลายเป็นตัวละครที่มีความสำคัญอย่างมากในการพัฒนาสไตล์ของ Looney Tunes ในช่วงปี 1935 นับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเมื่อ Porky Pig เข้ามาเป็นดาวเด่นตัวแรกของซีรีส์นี้ โดยเขาปรากฏตัวครั้งแรกใน Merrie Melodies ภายใต้การกำกับของ Friz Freleng ในการ์ตูนตอนชื่อว่า I Haven't Got a Hat และในที่สุด Porky ก็กลายเป็นตัวละครหลักที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ ช่วงปี 1937 จนถึงปี 1940 ถือว่าเป็นยุคที่ Looney Tunes เริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยการเปิดตัวตัวละครที่กลายเป็นไอคอนอย่าง Daffy Duck, Elmer Fudd, Bugs Bunny และ Tweety โดยเฉพาะ Bugs Bunny ที่เข้ามาในปี 1940 กับการปรากฏตัวใน Merrie Melodies ในตอน A Wild Hare ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ทำให้ Bugs กลายเป็นตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการการ์ตูน ในปี 1943 การ์ตูน Looney Tunes ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการผลิตภาพขาวดำสู่การผลิตแบบสี โดยเริ่มจาก The Hepcat ในปี 1942 จนถึงการ์ตูน Puss in Boots ในปี 1943 ที่เป็นการ์ตูน Looney Tunes ชุดสุดท้ายในระบบขาวดำ จากปี 1944 จนถึงปี 1964 คือช่วงที่ Looney Tunes ก้าวสู่ยุคทอง โดยมีการเปิดตัวตัวละครตัวใหม่ ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดี เช่น เปเป้เลพิว ซิเวสเตอร์ โยเซไมต์แซม ฟ็อกฮอนเลคฮอน มาวินเดอะแมเชียน Wile E. Coyote Speedy Gonzales Tasmanian Devil และ Ralph Wolf กับแซมชีพด็อก Looney Tunes เป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในยุคนี้ และยังได้รับรางวัล Academy Award ถึง 5 ครั้งในช่วงนี้ด้วย ได้แก่ Tweety Pie ในปี 1947 For Sentimental Reasons ในปี 1949 Speedy Gonzales ในปี 1955 Birds Anonymous ในปี 1957 และ 99 Bucks ในปี 1958 หลังจากปี 1964 การผลิต Looney Tunes ถูกย้ายไปยัง d e p a t y Furlong Enterprise และ Warner Brothers Seven Art ซึ่งทำให้สไตล์การผลิตและกราฟิกต่างจากยุคก่อนๆอย่างมาก โดยที่ในช่วงนี้มีการ remaster การ์ตูนเก่าจากช่วงปี 1935 จนถึงปี 1943 ให้มีสีสัน และถูกนำมาฉายทางทีวีในช่วงยุค 70 จนถึงยุค 90 ช่วงนี้เองที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านกราฟิกและสไตล์การผลิตแอนิเมชันที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า Limited Animation และเสียงเพลงธีมใหม่ของ Looney Tunes ที่ยังคงตราตรึงในใจของเหล่าแฟนๆทั่วโลก ในช่วงปี 1950 Looney Tunes ได้รับการเผยแพร่ทางโทรทัศน์ในรูปแบบการฉายซ้ำ ซึ่งได้รับการปรับแต่งเพื่อลบฉากความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่ยังเด็ก เช่น การแสดงที่เกี่ยวกับอันตราย หรือการแสดงภาพลักษณ์ของตัวละครที่มีการใช้แอลกอฮอล์ แต่การนำ Looney Tunes มาฉายทางทีวีในช่วงเวลานั้น ได้ช่วยเพิ่มความนิยมให้กับการ์ตูนซีรีส์นี้มากขึ้น จากปี 1969 ที่การผลิตการ์ตูนสั้นหยุดชะงักไป จนกระทั่งปี 1979 ที่ Looney Tunes กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พร้อมกับการผลิตการ์ตูนสั้นใหม่เพื่อแนะนำตัวละครเหล่านี้ให้กับผู้ชมรุ่นใหม่ แต่การ์ตูนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นการผลิตเพื่อส่งเสริมภาพยนตร์ของ Warner Brothers ที่มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัว ในระหว่างปี 1970 จนถึงปี 1990 Looney Tunes มีการผลิตภาพยนตร์ รายการพิเศษที่ผสมผสานการ์ตูนเก่าและใหม่เข้าด้วยกัน เช่น The Bugs Bunny Roadrunner Movie ในปี 1979 The Looney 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 Bugs Bunny Movie ในปี 1981 Bugs Bunny Third Movie 101 Rabbit Tales ในปี 1982 และ Daffy Duck Quackbuster ในปี 1988 โดยการ์ตูนเหล่านี้มักจะเน้นไปที่ตัวละครยอดนิยมอย่าง Bugs Bunny และ Daffy Duck ในปี 1976 Looney Tunes ได้ขยายตัวไปสู่ธุรกิจสวนสนุก เมื่อมันกลายเป็นมาสคอตของสวนสนุก Marriott Great America ในเมืองกรานี อิลลินอยส์ และซานตาแครา แคลิฟอร์เนีย และเมื่อสวนสนุกกรานีถูกขายให้กับ Six Flags ในปี 1984 ตัวละครจาก Looney Tunes ก็ได้ถูกนำไปใช้ในสวนสนุกต่างๆของ Six Flags จนถึงปัจจุบัน ในปี 1988 ตัวละครจาก Looney Tunes ได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ Who Framed Roger Rabbit ของ Disney ซึ่งถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของตัวละครจากสองค่ายยักษ์ใหญ่ทั้ง Warner Brothers และ Disney โดยเฉพาะในฉากที่ Bugs Bunny และ Mickey Mouse ร่วมกันกระโดดร่ม หรือ Daffy Duck กับ Donald Duck ที่ทำการประชันกันด้วยเปียโน ทั้งสองฉากนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในวันที่ 10 กรกฎาคม 1989 เมล บลังก์นักพากย์เสียงที่เป็นเสียงของตัวละครหลักใน Looney Tunes ทั้งหมด เช่น Bugs Bunny Daffy Duck Porky Pig และอื่นๆ ได้เสียชีวิตด้วยอาการโรคหัวใจ การจากไปของเขาทำให้เกิดความสูญเสียอย่างยิ่งกับแฟนๆ ที่เคยรักการพากย์เสียงของเขา แม้จะมีการผลิตภาพวาดที่มีตัวละคร Looney Tunes ออกมาใช้ชื่อว่า Speechless เพื่อแสดงความเคารพและไว้อาลัยต่อเขา จากปี 1988 จนถึงปี 1999 Looney Tunes ถูกนำมาฉายช่อง Nickelodeon ภายใต้ชื่อ Looney Tunes on Nickelodeon โดยมีการฉายการ์ตูนหลายชุดที่เคยถูกตัดออกจากการแพร่ภาพในตอนเช้าของวันเสาร์ รวมถึงการ์ตูน Bosko ที่ไม่เคยฉายในหลายปี และการ์ตูนจากยุคหลังสุดของ Looney Tunes ในปี 1996 ภาพยนตร์ Space Jam ได้เปิดตัวโดยมี Bugs Bunny และนักบาสเกตบอลไมเคิลจอร์แดนร่วมแสดงในภาพยนตร์ live action ผสมแอนิเมชันซึ่งแม้จะได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย แต่ก็ประสบความสำเร็จในทางด้านรายได้ ซึ่งทำให้โลล่าบันนี่กลายเป็นตัวละครใหม่ในโลกของ Looney Tunes ที่ยังคงเป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ ในปี 1997 Bugs Bunny ถูกนำมาอยู่บนสแตมป์ของสหรัฐในราคา 32 เซนต์ซึ่งเป็นสแตมป์ที่มีธีมของ Looney Tunes ฉบับแรก และในปี 1999 Looney Tunes ได้เปลี่ยนมาผลิตการ์ตูนด้วยเทคนิคดิจิตัลแทนการใช้การวาดด้วยมือ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในแอนิเมชันยุคใหม่ ในปี 2000 Looney Tunes ได้รับการตัดสินใจสำคัญจาก Warner Brothers ที่ประกาศว่าทั้งหมดของ Looney Tunes และ Merrie Melodies จะถูกรวมไว้แบบเฉพาะเจาะจงผ่าน Cartoon Network เริ่มต้นช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีนั้น โดยในช่วงเวลานั้น Looney Tunes ยังถูกฉายบนช่อง ABC ของ Disney ในรายการ The Bugs Bunny and Tweety Shows แต่หลังจากที่ Cartoon Network เริ่มออกอากาศรายการเหล่านี้ รายการของ Disney ก็ถูกยกเลิก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้การ์ตูนเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการฉายทางเคเบิลที่ได้รับความนิยมในหลาย ๆ ครัวเรือน และยังคงอยู่ในเครือข่ายของ Cartoon Network มากกว่า 20 ปี ในปี 2013 Looney Tunes กลับมาฉายบนจอภาพยนตร์อีกครั้งด้วย Looney Tunes Back in Action ซึ่งพยายามจะฟื้นฟูความคลาสสิกของการ์ตูนในรูปแบบของภาพยนตร์ live action ผสมแอนิเมชันแม้ว่าภาพยนตร์นี้จะไม่ประสบความสำเร็จในเชิงรายได้เท่าที่คาดหวังไว้ แต่ก็ได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกจากหลาย ๆ นักวิจารณ์ ภาพยนตร์และแฟน ๆ โดยหลายคนยกให้เป็นการแสดงของตัวละครที่ดีที่สุดในรูปแบบภาพยนตร์ นอกจากนี้ Looney Tunes ยังได้มีการผลิตซีรีส์ใหม่ ๆ สำหรับทางทีวีหลายรายการ เช่น Baby Looney Tunes ตั้งแต่ปี 2001 จนถึงปี 2006 Duck Dodger ตั้งแต่ปี 2003 จนถึงปี 2005 และ Lunatic Unleashed ตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2007 ซึ่งทำให้ตัวละครใน Looney Tunes ยังคงมีชีวิตชีวาในหลายแพลตฟอร์ม ในปี 2007 Looney Tunes ได้มีการนำเสนอในรูปแบบ High Definition เป็นครั้งแรกผ่านบริการ Xbox Live ของ Microsoft ทำให้แฟนๆ สามารถเข้าถึงการ์ตูนในรูปแบบที่มีความละเอียดสูงได้ ในปี 2008 Looney Tunes ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการ Butler Institute of American Art ในเมืองยอร์กทาวน์ โอไฮโอ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับบ้านเกิดของพี่น้องวอร์เนอร์ที่เป็นผู้สร้างตัวละครเหล่านี้ ในปี 2009 Looney Tunes ได้ประกาศซีรีส์ใหม่ ชื่อว่า The Looney Tunes Show ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของ Bugs Bunny และ Daffy Duck ที่ย้ายอยู่ไปในย่านชานเมืองพร้อมกับเพื่อนบ้านที่หลากหลาย รวมถึง Sylvester Tweety และ Granny โดยซีรีส์นี้มีการใช้เทคนิคการผลิตที่ทันสมัย และยังมีช่วงสั้นๆ ที่ชื่อว่า Merry Melodies ซึ่งตัวละครจะร้องเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ และในบางตอนจะมีการใช้ CGI Animation กับ Wile E. Coyote และ Road Runner อีกด้วย อย่างไรก็ตามซีรีส์นี้ถูกยกเลิกหลังจากซีซั่น 2 ซึ่งเป็นการแสดงที่เห็นถึงความท้าทายของการรักษาความนิยมในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงในวงการทีวี ในปี 2010 ตัวละคร Wile E. Coyote และ Roadrunner กลับมาปรากฏตัวในภาพยนตร์สั้น3มิติ ที่แสดงก่อนภาพยนตร์ของ Warner Brothers หลายเรื่อง เช่น Coyote Falls ที่แสดงก่อนภาพยนตร์ Cat and Dogs The Revenge of the Kitty Galore และ Fear of Flying ที่แสดงก่อน Legend of the Guardians The Owls of Ga'Hoole นอกจากนี้ยังมีการผลิตการ์ตูนสั้นใหม่อีกหลายเรื่องในปี 2011 เช่น Daffy Rhapsody และ I Town I Town A Puddy Tat ซึ่งทำให้แฟนๆ ได้เห็นตัวละครเหล่านี้ในรูปแบบใหม่ๆ ในปี 2012 มีการประกาศโปรเจกต์ภาพยนตร์ใหม่ที่ชื่อว่า Acme ซึ่งมีกลุ่มผู้สร้างที่มีชื่อเสียง จากการทำงานในวงการภาพยนตร์ แต่น่าเสียดายที่โปรเจกต์นี้ไม่ได้ดำเนินการต่อไป และไม่สามารถสร้างภาพยนตร์ออกมาได้ เมื่อ Warner Brothers Discovery เข้ามาควบคุมบริหารในปี 2022 ความเปลี่ยนแปลงสำคัญก็เริ่มเกิดขึ้นทันที โดยหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปี 2013 คือการรีบูตซีรีส์ Tiny Toons Adventure ซึ่งใช้ชื่อใหม่ว่า Tiny Toons Looniversity ที่ออกอากาศในวันที่ 8 กันยายน 2023 บน Max และตามมาด้วยการออกอากาศบน Cartoon Network ในวันถัดไป ซีรีส์นี้ให้ Looney Tunes กลับมาในบทบาทใหม่ในฐานะอาจารย์ที่ Acme Looniversity โดยเป็นตัวละครที่แฟนๆ นั้นรัก เช่น Bugs Bunny Daffy Duck และ Porky Pig กลับมามีบทบาทสำคัญในการสอนนักเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ในเดือนกันยายน 2021 ได้มีการประกาศว่า Looney Tunes จะกลับมาในภาพยนตร์ใหม่ที่ชื่อว่า The Day the Earth Blew Up A Looney Tunes Movie ซึ่งมีกำหนดออกฉายใน HBO Max และ Cartoon Network โดยเฉพาะภาพยนตร์ที่จะเน้นตัวละคร Daffy Duck และ Porky Pig เป็นหลัก แต่ในเดือนสิงหาคม 2022 มีข่าวว่าภาพยนตร์นี้จะไม่ได้ออกฉายทาง HBO Max อีกแล้ว แต่จะถูกนำเสนอให้กับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่น ๆ แทน ในเดือนตุลาคมปี 2023 Warner Brothers ประกาศว่า The Day the Earth Blew Up จะถูกนำไปฉายในโรงภาพยนตร์แทน ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในแฟรนไชส์ที่ไม่มีการทำคอลเลกชันแต่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเต็มรูปแบบที่ฉายในโรง ในเดือนสิงหาคม ปี 2024 Ketchup Entertainment ได้เข้าซื้อสิทธิ์ในการจำหน่ายภาพยนตร์ในอเมริกาเหนือ ซึ่งคาดว่าจะออกฉายในวันที่ 14 มีนาคม ปี 2025 ในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2022 Warner Brothers ตัดสินใจลบการ์ตูนสั้นจาก HBO Max จำนวน 256 ตอน ซึ่งรวมถึง What's Opera Duck และ Duck Amuck แต่ข่าวดีคือในเดือนมีนาคม ปี 2024 หลาย ๆ ตอนก็กลับมา โดยถูกนำกลับมาให้บริการบนแพลตฟอร์มอีกครั้ง พร้อมกับการหมุนเวียนเนื้อหาบนสตรีมมิ่ง แผนการฟื้นฟูภาพยนตร์ Looney Tunes ในปี 2028 และโปรเจกต์ใหม่ ๆ ในเดือนสิงหาคมปี 2024 Warner Brothers ประกาศแผนการที่จะรีสตาร์ทแฟรนไชส์ภาพยนตร์ Looney Tunes ใหม่ในปี 2028 ซึ่งทำให้แฟน ๆ ต่างก็ตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้เห็นการผจญภัยของตัวละครเหล่านี้ในรูปแบบใหม่ นอกจากนี้ในเดือนตุลาคมปี 2024 ยังมีรายงานว่า Warner Brothers กำลังทำงานร่วมมือกับ Todd Widerman และ Hamish Grieve ในโปรเจกต์ Looney Tunes ลับที่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนัก ในเดือนมีนาคมปี 2025 หลังจากที่ The Day the Earth Blew Up ได้ฉายออกมาอย่างเป็นทางการและกว้างขวาง Warner Brothers ตัดสินใจนำโปรเจกต์ที่ถูกยกเลิกอย่าง Coyote ปะทะ Acme กลับมาผลิตโดยภาพยนตร์นี้จะมีการออกฉายในปี 2026 ในปี 2023 Warner's Home Video ได้ประกาศเปิดตัวชุด Blu-ray ใหม่ ชื่อ Looney Tunes Collector Choice ซึ่งจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2023 ชุดนี้จะมีการปรับปรุงและ remaster ต้นฉบับ ซึ่งถือเป็นการสานต่อความสำเร็จของชุด Looney Tunes Platinum Collection ที่ออกวางจำหน่ายในช่วงก่อนหน้านี้ โดยมีทั้งหมด 4 ชุด ที่จะวางจำหน่ายจนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2024 ในการ์ตูน Looney Tunes และ Merrie Melodies มีปัญหาเรื่องการล้อเลียนเชื้อชาติและการเซ็นเซอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ ในปี 1968 เมื่อ United Artists เจ้าของลิขสิทธิ์ เจ้าของสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายการ์ตูน Looney Tunes และ Merrie Melody ที่ออกมาก่อนเดือนสิงหาคม ปี 1948 ตัดสินใจที่จะดึงการ์ตูนชุดหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Censored 11 ออกจากการเผยแพร่และการกระจาย เนื่องจากเนื้อหาที่มีการล้อเลียนและใช้ภาพที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะเรื่องของเชื้อชาติและชาติพันธุ์ ที่เกี่ยวข้องกับคนแอฟริกันอเมริกัน ชาวอินเดียแดง ชาวญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 คนเยอรมัน คนอิตาเลียน และชาวเม็กซิกัน การ์ตูนเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นการสะท้อนภาพสังคมในช่วงเวลานั้น แต่บางอย่างในตอนนี้ถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่สามารถยอมรับได้ในยุคปัจจุบัน การเซ็นเซอร์ไม่หยุดเพียงแค่ในช่วงปี 1968 เท่านั้น ในปี 1999 Cartoon Network ตัดสินใจยกเลิกการออกอากาศการ์ตูนของ Speedy Gonzales เนื่องจากด้วยความกังวลเกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นลักษณะของคนเหยียดเชื้อชาติ และการล้อเลียนคนเม็กซิกัน แม้ว่าในเวลานั้นจะมีการวิจารณ์จากกลุ่มลาตินที่กล่าวว่าพวกเขาไม่รู้สึกถูกทำร้ายจากภาพลักษณ์ของ Speedy และยังคงรักในตัวละครตัวนี้ แม้กระทั่งมีการประท้วงในบางพื้นที่ที่ยืนยันว่าพวกเขารู้สึกดีและภูมิใจในตัวละครนี้ มากกว่าที่จะรู้สึกเหมือนโดนดูถูกดูหมิ่น อย่างไรก็ตาม หลังจากการถกเถียงอย่างหนักและการเคลื่อนไหวจากกลุ่มต่างๆ การ์ตูนของ Speedy Gonzales กลับมาฉายอีกครั้งในปี 2002 โดยไม่มีการเซ็นเซอร์อะไรเพิ่มเติม หลายๆ ปีที่ผ่านมาหลังจากการเซ็นเซอร์ครั้งใหญ่ในปี 1968 และ 1999 การ์ตูน Looney Tunes ยังคงมีการพูดถึงประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องในสื่อ บางครั้งเมื่อมีการออกชุด DVD ใหม่ เช่นในชุด Looney Tunes Golden Collection ใน Volume 3 ซึ่งได้มีการเพิ่มข้อความแนะนำจาก Whoopi Goldberg ที่กล่าวถึงการ์ตูนนี้ การ์ตูนเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ของยุคสมัยนั้น ซึ่งมีการใช้ภาพลักษณ์และมุกตลกที่เกี่ยวข้องกับเชื้อชาติและชาติพันธุ์ที่เป็นสิ่งที่ผิดในตอนนั้น และยังคงเป็นสิ่งที่ผิดในตอนนี้ แต่การ์ตูนเหล่านี้ยังคงได้รับการนำเสนอในรูปแบบที่ไม่ตัดทอน เพราะการตัดการ์ตูนเหล่านี้ออกไปจะเท่ากับการปฏิเสธอคติ และสเตอริโอไทป์เหล่านี้เคยมีอยู่จริง บทสรุปของคำถามที่ยังคงค้างคา การอภิปรายเกี่ยวกับสเตอริโอไทป์เชื้อชาติ และการเซ็นเซอร์ใน Looney Tunes และ Merrie Melodies ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงการ์ตูนเหล่านี้เอง แต่ยังเป็นคำถามที่เปิดกว้างสำหรับการจัดการเนื้อหาวัฒนธรรมในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อมันถูกนำกลับมาให้ดูในสมัยใหม่ การที่เราเลือกที่จะไม่ตัดทอนเนื้อหา อาจจะทำให้เราต้องยอมรับว่าผู้คนในยุคก่อนเคยมีมุมมองและทัศนคติที่ผิดพลาด แต่คำถามคือเราจะจัดการกับมรดกวัฒนธรรมเหล่านี้อย่างไร จะต้องมีการแก้ไขในตัวมันไหม หรือเราจะปล่อยให้มันเป็นไปตามหลักของการเรียนรู้จากอดีต และนั่นคือเรื่องราวตลอดเกือบ1ศตวรรษของ Looney Tunes จากจุดเริ่มต้นจนถึงยุคทองของแอนิเมชันและการปรับตัวในโลกยุคดิจิตอล ตัวละครอย่าง Bugs Bunny Daffy Duck และ Tweety ไม่ได้เป็นแค่ตัวการ์ตูนธรรมดา แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ยังคงสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนทุกเจเนอเรชันแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือจิตวิญญาณแห่งความขบขัน ความแสบซ่า และความสร้างสรรค์ที่ทำให้ Looney Tunes ยืนหยัดได้จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Iconic-Q Podcast และพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่มารับฟังครับผม สวัสดีครับ